<coughs> ยายบลไอพี่น้อง อันอยู่ในเครื่องอยู่ในอันนี้ นั่นหลายปานนี้ อากาศมันเย็น ทั้งไอทั้งปวดหัว อากาศกับอยู่ในอยู่ในนี่ก็บ่ซ้ำเย็นปานใดดอก แต่มันหั้งไอตัวล่ะ คนก็ย่างไปย่างมาล่ะพี่น้อง รอ รอเข้าเกต พู้นล่ะฮอดบ้านพ่อใหญ่ก็เครื่องลงก็ห้าโมง ห้าโมงส่วนสิฮอดบ้านก็สิ ดึกอยู่แต่ว่าหั้นสิบ่มืดดอกพี่น้องเพราะว่าหน้า หน้าหนาวนี่โอ้หน้าร้อนนี่ เวลามัน ตะเวนมันนานตกดิน พี่น้องณตอนนี้บ่ายโมง บ่ายโมง ยายบลมาล่อ มาล่ออยู่อ่าล่อ จะขึ้นเครื่องต่อไปโกเทนเบิร์ก เครื่องลงตีห้ากว่าพี่น้อง ตีห้ากว่าเครื่องลงอยู่อยู่ไสติอยู่อิสตันบูลนะคะพี่น้อง อันนี้ อันนี้ยายบลมารออยู่อยู่อยู่เกตเรียบร้อยแล้วเด้อนี่พี่น้องอันนี้ข้างชั้นล่างของเขาทางนั้นเนาะ คนก็รอ รออยู่ตามเกต ไปประเทศนั่นประเทศนี้ อันนี้ยายบลอยู่ เกตสี่ ห้องน้ำ คนหลายพี่น้องคนหลายอยู่ มันก็เป็นโซนแล้วเนาะมันก็เป็นโซนเป็นโซนแล้วแต่ว่าเครื่องของไอ้ ไอ้ตุรกี โกเทนเบิร์กยังบ่ทันได้เข้ามาคนยังบ่ทันได้หลายปานใด คุณฝั่งหนึ่ง นี่แหละ ตุรกี อยู่เกตสี่ สวัสดีจ้าสวัสดีจ้าทุกคนณตอนนี้เป็นเวลายี่สิบสองนาฬิกากว่านิดๆนะคะยายบนเนี่ยมาขึ้นเครื่องเรียบร้อยแล้วนะคะก็ทยอยขึ้นมาเรื่อยๆสำหรับผู้โดยสารเนาะ อ่าตุรกี อ่าไปพุ่นละไปอิสตันบูลนะคะพี่น้อง แล้วยายบลก็จังสิได้ต่อไปที่ อ่าสวีเดน ต่อไปสนามบินโกเทนเบิร์กอีกต่อหนึ่งนะคะอันนี้ก็จะเครื่องจะไปลงที่อิสตันบูลประมาณ ตีห้าค่ะพี่น้อง ลงประมาณตีห้า พวกยายบลขึ้นมาก่อนเลยนะคะได้นั่งอยู่แถวกลาง <laughs> แถวกลาง อ่าช่องที่สิบเก้านะคะสิบเก้า ไปอยู่แถวกลางพี่น้อง กำลังผู้โดยสารกำลังทยอยขึ้นมาเรื่อยๆยายบลเข้ามาเป็นคนที่สองที่สามนี่แหละหลังจาก เออ อ่ะเดี๋ยวพี่น้องฮอดใสฮอดใสจังรายงานกันเป็นช็อตๆไปบัดนี้ ขึ้นเครื่องเรียบร้อยแล้วเด้อ
Deep in the shadows, I know it's hard to put one foot in front of the other. Ah, so far is the echo. Where do we start? You can learn to discover a million stars. Here in the shadows, I know you're scared. Take my hand together, we'll make a stand. We've got to fight to find a way. Dare to fall to find out what to say. No more hate. Just admit that you're just afraid. Time to let go of all your fears and pride. Stand up beside me, don't you hide. We can build a better place if we can just find a way. Then we can live.